ถูกกันเป็นแสนพูน
ปาด
สองแสนสองแสนสามแสนพูนแล้วมา
ว่าจั่งใดแม่
อายุเลิกเศร้าบอกคนซะแม่ขอร้อง
อืม
อย่าบอกเขาแม่ พอแล้วค่ะ มันไม่มีเงินจ่ายแล้วหนูด่าเขาว่า <laughs>
มาเงิดแท้เนาะ
ก็สร้างบ้า
เออบ้าบ้าแต่ว่าบอกเลขแม่น
อืม
เออ
ครับ
อืม
มันอยู่กับผู้เสียผู้บ่เสียก็คือว่าน่ะเนาะผู้บ่เสียก็บ่มีดวง
เออ แต่กี้บอกเขาขายหน้าซื้อขายหน้าซื้อติ
บอกขายหน้าซื้อห้องเอาคักขนาดเลยบัดหาบอกเขาเดียวเอ้ามาคิดว่าอุ้ยกูคือไปบอกเขาคักให้ขายหน้าซื้อ
เออ
เขาสิบ่มาฆ่าถิ้มบ่ว่าติ
โอ้ย มันก็สิบ่มาฆ่ากูตายบ่บาดนี้ว่าซั่น
<laughs> มันออกบ่หั้นนี่
ออกตัวเนาะออกทั้งบนทั้งล่างน่ะเนาะ
โอ
อืม
ว่าคันขายหน้าซื้อกับย่านซื้อตอนแม่ว่าเขาก็รวยเบิดทิพย์แล้วเนาะ
้ อ้อ
เออ
โอ้ยกันยังว่าอ๋ออีหลีกันยัง
ฮ้องบอกเบิดบ้านเบิดเมืองนั่น
แม่น
โอ
บอกไป้
ย
กันยังว่ามันก็ออกอีหลีแล้ว
อืม
ตอนแต่ว่าปีนี้พระธุดงค์น่ะเบิ่งหม้อให้แม่อุดรว่าจั่งใดก็สิดวงเฮงคักแม่นบ่
ก็เลย อืม สิเฮงคักสิบ่อึดบ่อยากสิเอาบันไดเงินเพิ่นว่า
อืม
มันก็เว้าแต่งวดก่อนนี่เด้สิเอาบันไดเงินพอดีไปรักษาอันเอาเป๋ามานี่
ครับ
อังเปามาอย่าให้มันอันเพิ่นให้ไปหาเพิ่นอังเปาน่ะให้ไปหาเพิ่นบางลาวมาหยังเพิ่นว่า
เพิ่นฝันนั่น
อืม
เออเพิ่นนั่งสมาธิน่ะ
ครับ
เพิ่นมาบอกไปบอกเพิ่นว่าบอกแม่ในเด้ออันผมบ่ได้อยู่นำเลยได้เพิ่นว่า
อืม อื
อันอังเปาน่ะไปบอกเพิ่น
ม
โอ
เป็นหยังคือบ่ได้อยู่นำผมป่วย
้
ผมบ่สำบาย ผมสิได้หนีจากแม่ได้ได้ ผมบ่ได้อยู่นำเลยท่านอยากให้ผมอยู่นำก็เอาผมไปรักษาเพิ่นว่าพาผมไปหาหมอแน่บาดนี้เพิ่นก็เลยมาบอกให้แม่เอาไปหาหมอ
ครับ
เอาไปหาหมอวันนี้ไปอยู่นำหมอเด้อบักลาเด้ออันไปเว้ากับหมอว่า คุณหมอ อันเพิ่นบอกเลขเลยนี่ว่าซั่น
อืม
คุณหมอเลยว่า เอาเพิ่นบอกจังไดหมาก็สิบอกเลขว่าซั่น
อื
อืมหมอ
เออ
ม
บ่เชื่อ
หมอบ่เสีย
<laughs>
บ่เชื่อล่ะเนาะ
บ่หมอก็บ่เสีย
โอ้ยใครจะไปเชื่อแม่
เออ
เอาคือบ่เสียล่ะหมอหมอหัวเราะบัดนี้หมอน่ะหัวหัวขวน
หมอควรแม่
อืม
หัวขวนแม่อุดร
อุดร
ทำไมเขาถึงหัวขวัญล่ะแม่
เขาสิ
เอาเขาบ่เสียว่าหมาบอกเลข
เขาสิว่าแม่เป็นบ้าอีกแล้ว
เขาว่าแม่เป็นบ้า เออ
เป็นผมผมก็ว่า
เออ บ้าเป็นบ้าเบิดนั่นแหละบัดนี้ เขาว่าแม่เป็นบ้าบัดนี้เขาหัวขวนน่ะนะ
อ่า
บัดนี้บัดนี้แม่ก็ซื้อสงสารหมาเนาะ
อืม
บ้านแม่ก็ให้เนาะจันกีฬา
ครับผม
ให้ไปให้มาเด็กก็คืนหนังบัดนี้
อ่าแต่ออกจริงๆเลย
เด็กคืนหนังน่ะเก้าห้าศูนย์น่ะ
ตรงๆเลย
ตรงตรงอันบ่ตรงดอกมันตก
อืม
อ่า
แล้วก็มาถืออันห้าศูนย์ศูนย์ห้าน่ะเนาะสองเล่ม
อื
อืมออกเพื่อนบ้านนำ
ม
มันก็ออกสามตัวเพียนบ้านน่ะ
ครับ
บานนี้ก็โด่งมาจากหันจากหมอน่ะหมอก็เลยว่าบักหลาว่าซั่นไอ้ให้อันถือเลขเด้อสิได้มีแม่สิมีเงินรักษาเจ้าได้เพิ่นว่าหมอว่าน่ะ
ครับ
บานนี้ก็เด็กก็ขึ้นเพิ่นน่ะล่ะมันก็เลยแล่นมาหาจันจิราลงมากระด้างเนาะ
อืม
ลงมาหาโลดน่ะนะจันจิราขั้นมือบานมันขั้นมือขั้นมือนี่ล่ะนะเนาะจันจิราขั้นมือบ่ขั้นมือบานจันจิราก็เลยบอกจันจิราว่า จันจิราเอาไปลงแน่ว่าซั่นว่า
เอออ่าอ่าครับผม
เอาเด็กอีหยังแม่เพิ่นว่าเอานี่แม่ขั้นมือนี่เอาไปลงที่ดานี่ตัวใดเพิ่นว่าหนึ่งสามสอง
งวดก่อนก่อนนู้นใช่ไหมแม่
ก็ออกสามหนึ่งอ่ะดิ
โอ
หนึ่งสามสองก็ออกสามหนึ่งอ่ะดิ
้ ครับ
เออเอาไปลงดูนี่ว่าซ่านว่าน่ะ
แต่
ออกอยู่บ่เซาตัวนี้
อืม
ออกอยู่ว่าเศร้าจันจีดากับหัวขวน
มันออกตามตัวแม่ตัวนี้
จนเจ้ามือโทรมาบอก
อืม
ว่าจั่งใดก่อ
หยุดเศร้าไห้เถาะแม่ขอร้อง
บ่แม่นเจ้ามือสิจ้างให้เซาบอกแล้วบ่
ก็จังว่า <laughs> ขอร้องเถอะแม่ว่าซ่านว่า
มันแม่นหลายติ
มันแม่นหลายป่ะแม่เขาถึงโทรมานะ
มันแม่นหลายอ่ะล่ะ
อ
อืม
เศร้า
ืม
เศร้าสาแม่เศร้าไห้ซะเพิ่นว่า
อืม
เออขอร้องเถอะแม่บ่มีเงินจ่ายแล้วเพิ่นว่า
โอ
แม่สิเซาบ่
ถือซุมื้อ
้
หั้นนี่
เพิ่นว่า
สิเซาบอกอยู่บ่
เศร้าอย่างไรแม่บ่ทันได้รวยอยู่แม่ก็สิเอารางวัลที่หนึ่ง <laughs>
<laughs>
แม่เดี๋ยวนี่แม่ขอสิบแปดล้านแม่เดี๋ยวดึงเลยสิบแปดล้านแม่พยายาม้ดึงอยู่เนี่ยขอสิบแปดล้านนะ
โอ คือเอาคักแท้วะ
เอาสิบแปดล้านก็สิพ่อแล้วว่าว่าซั่น
อืม
เออ
ออกมา
ก็คือ
สบายไปทั้งชาติเลยเนาะแม่
ขอซ้ำนี่ล่ะ
สิบแปดล้านได้บ่แม่
เออ
ก็คืออยากถูกลอตเตอรี่สิบแปดล้านเลยป่ะแม่
เอาสิบแปดล้านเลย แม่น
แม่พยายามดึงเอาอยู่
พยายามดึงอยู่
มันถือจักเที่ยบ่
เอาอะแต่กี้มันก็ถืออยู่ว่ามีเงินจ่ายเขาเขาเลยมาขายให้
เออ
อืม
เขาเลย
อืม
โอ้
ไปขายทางอื่นทางอื่นน่ะถือแมนตลาดอิโรกินน่ะเขาถือ
รางวัลที่หนึ่งนั่น
อืม
ใบที่ดึงน่ะ
ผู้อื่นเขาเลยขายให้ผู้อื่นซ้ำ
เขาไปขายให้ผู้อื่นใบเดียวก็บ่ให้แม่เซ็นเว้ยมันก็โพดโพ
แม่บ่มีเงินจ่าย <laughs>
<laughs>
ดแม่เอาเว้าจังซี่ล่ะ
เออ
เอาเขาก็อยากได้เงินสดเนาะ
อันผู้ขายลอตเตอรี่นั่น
อา
ผู้ขายลอตเตอรี่นั่นเขามาแต่พูนเขามาแต่อันอีหยังก็อันทางเมืองเลยน่ะ
เขาก็อยากได้เงินสดไปหมุนเนาะแม่ จะไปเซ็นเขาจังไดไม่รู้จักเขาเนาะ
โอ้เขาก็บ่เซ็นแหล้วจากอุดรไปเมืองเลย
เออเขามาขายน่ะ
เออ
แม่เดี๋ยวว่าให้เส้นซาใบนี่บ่บ่แม่ผมอยู่ไกลผมบ่ได้มาเอาอีกได้เอางวดหน้าจังมาเอาแม่ว่า
ลาง
<laughs>
ก็บ่มาให้แม่เส้นน่ะแม่โพดไหลเอาไปขายอินโดกินเขารถถือเลย
เออ
เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ
ถึงรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
้ โอ
อืม
แม่ดึ
้
อืม
งเนี่ยได้แม่ก็บ่มีเงินจ่าย
แล้วเอา เอาตัวนี้ล่ะนี่งวดนี้ล่ะดึงเอางวดนี้ล่ะ
แม่ก็อันนี้ เออเอาสิบแปดล้านนี่เนาะ
อืม
เออ
เฮ้เฮ้เอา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 สิบแปดล้านนี่แหละ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับป้าพักสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
แปดล้าน
เอา
ป้าพักหายไปนานเลย
ได้ไปได้ได้บอกเอาได้ไปจันจิราเห็นไหม
ทางไปก่อนจ้ะ
ค้างไว้ก่อน
คุณสมพงศ์ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ศูนย์ห้าหกนะคะ คือเอาไปเสี่ยงก่อน
อืม
มักยังเอาเนาะ
ต่องวด
แม่อุดรต้องเสี่ยงซะก่อนคัน
อืม อืม
มันสิออกมันสิมีแนวบอก
แม่อุดรมาหาแต่เสียงยากถ้า
อืม
ออกบ่ออกเพิ่นก็สิมาบอกเอง
โอ
อ๋อ
เป็นจั่ง้ได
ขนาดนั้นเลยบอกแม่
อันนี้
ซิมใส่
ด้วย
ปล่อยปล่อยเป็นออเด
หู
อัตโนมัติ
อร์ซะก่อนบ่
อืมมาทั้งพี่บัดนี้
ด้วยอัตโนมัติค่ะ
เอาค่อยๆเลื่อนมาครับแม่ค่อยๆเลื่อนมาเนาะ
อ่า มันหลายกล้องอืม
มันด้วยอัตโนมัติในตัว
อืม
อื ม
ปล่อยก่อนดังก่อนตัวซั่นนี่
บ่ได้อันบ่ได้คุยบ่ได้หยังเด้ออย่าว่าคุยเด้อ
แต่ว่าหันสิเว้าโดนซื่อๆว่าซั่น
ให้เบิ่งเอาพิจารณาเอาเว้าตรงนี่ล่ะ
แต่ว่าแม่ขี้คุยเด้อติ
อย่า
อย่าว่าแม่ขี้คุยเด้อเบิ่งเอา
แม่คุยโดนซื่อๆว่าซั่น
เบิ่งเอาเบิ่งเอาผู้เสียก็ได้ผู้บ่เสียก็บ่ได้เด้อ
แม่ <laughs>
ถูกมากี่งวดแล้วแม่ถูกมากี่งวดแล้วนี่
สิเอาจักล้าน
โอ้ยก็ถูกมาเลยสามปีสี่ปีที่เข้ามาแล้วนี่
โอ
โอ้
หันบ่ทันรวยจักเที่ยมีแต่ผู้บ่เสีย
้
งวดนี้สิเอาจักล้าน
เขาว่าเป็นอันบ้าอยู่จังว่าคนพี่บ้าสิเอาสิบแปดล้านอยู่
แม่ สิเอาสิบแปดล้าน
แม่น
โอ้ยล้านหนึ่งมันหน่อย
บ่มันหน่อยบ่พอใส่ลูกเต้าลูกหลานมันหลายพ่อไปน่ะ
โอ้
เอาลงก่อน
กะเอา
ลูก
ก็ได้ครับแม่
ลงก่อนก็ได้
เต้าลูกหลานมันเยอะ
ครับผมอ่ะ
แม่อยากได้สิบแปดล้าน
สิบแปดล้านพ่อสอสามใบกับพ่อดอกว่าบ่ได้เอาโลภดอก
อ่า
อืม
สิไปดึงลอตเตอรี่ศูนย์ห้าหกนะคะ
แม่น
ศูนย์ห้าหกสามใบสิบแปด
งวด
แม่น
ล้าน
เออต้องเอาสักสามใบจังสิ
สิบแปดล้าน
อืม
ได้เลขสุดเออ
สามใบมันสิได้สิบแปดล้านพอสิบแปดล้านมันได้ย่ามอยู่
ดึงลอตเตอรี่ไว้สามใบ
แม่น
เห็นว่าจังสี่สิเอาสิบแปดล้านพุ่นเด้อ <laughs>
ว้ายก็เอาสิบแปดล้านตัวตัวเนาะอันจังสิพ่ออยู่พ่อกินเนาะ
เพราะว่าแม่อัด
มนุษย์มันน่าบ่ได้โลภซื้อบ่ได้งกอีกแต่ว่าเอาขอสิบแปดล้าน
เออ
อืม
เออ
คือแม่อัดวีซ่าไว้คักแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดจั่งใดก็เทิงอัดเทิงให้บ่
เทิงอัดเทิงให้
เป็นจั่งใดน้อคือเว้าให้ฟังแหน่
โอ้ยเทิงอันไว้คำบ่แม่นบ้านเจ้าของกันแม่นหนีแล้วเนาะ
เป็นจั่งใด
อืม
<laughs> เอามาทดสอบเนาะเอามาทดสอบเนาะมาทดสอบว่ามันสิอันอยู่ได้บ่มันสิเป็นจังไดอะนะ
เว้าให้ฟัง
อืม
ครับ
ถ้าแม่นบ่แม่นบ้านเจ้าของแม่นหนีแล้วก็ยังว่า
เทวดาบ่
ว่ามาเฮ็ดจั่งใดให้ได้ยินน่ะ
เทวดาเพิ่นมาแล้วโอ้ยก็ถิ่มลงมาแต่เทิงสวรรค์พุ่นแล้วเนาะ
อืม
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 เออหมาก็แล่นปื๊ดไปหาบ่มีหยัง
อืม
มาหลอกเลย
มาบ่มาดอกแล้วหาบเงินมาให้ก็บ่จักแล้วก็เลยว่าหาบเงินมาให้บ่พอ
ครับ
เออเออดูฮู้เลยอ่ะฮู้แล้วล่ะเด้อ
สิได้สดบ่ได้
อืม
ว่าซั่นมันก็หายไปเด้อืมเป็นยังวะ
งวดนี้อยากนอนตั้งแต่บ่ทันปล่อยคือมั่นใจ
บ่ทันได้ปล่อยอยากว่าแต่ว่าได้ปล่อย
ศูนย์ห้าหก
ได้เว้าในคลิปแล้วบันตาใสเลย
โอ้ ได้ปล่อยและตาใสเลย
แม่น
สุดพิเศษเลย ศูนย์ห้าหก
เป็นพิเศษเลยเว้าแล้วตาใสเลยเห็นบ่
อ่า
โอ
เขาก็ว่าเป็นบ้าเลยค่ะ
วัน้นี้ต่องวดไว้ก่อนนะแม่เนาะ
แม่น
ต่องวดคือเลขขึ้นที่หน้าผาก
จังว่า ออกจังซี่น่ะคันออกหลายๆงวดแม่บ่กล้าออกข้างนอกเลย
เป็นจั่งใด ย้านเขาอุ้มหนีติ
อยากเอาอุ้มนี้
อุ้มหนีไปซื้อลอตเตอรี่
ต่อไป
แม่น
ทายไปก็สิบ่ได้เห็นหน้าตัวบัดทีนี้เนาะ
เออ ย้านได้อยู่ในหู
เออ มันเป็นจั่งใด
บอกแม่นบอกบอกแม่นหลาย
มันดังหลายบ่
เออ เอ้ยก็ยังว่าแม่เลยบ่ซื้อนะคันแม่ซื้อก็ย้านพวกลูกบ่ได้
อืม
แม่ก็บ่ซื้อเห็นบอกว่าเบิ่งหันแม่ซื้อพวกลูกบ่ได้จักคน
เนาะสามหนึ่งหั่นน่ะ
เออก็เลยเออ
งวดนี้สิซื้อบ่ซื้อ
วันนี้ก็สิบ่ซื้ออีกแล้วก็จังว่า
อืมให้ลูกให้หลานไปซื้อเนาะ
ให้ลูกให้หลานซื้อตัว
ครับ
อืม
ให้มันแก้เคล็ดเอาเนาะอืม
เออขอค่าๆก่อนอัน อันนี้ไปก่อน
แม่สิให้ลูกให้หลานซื้อ
เออให้ลูกให้หลานซื้อพิจารณาเอาตัว
แม่อัดวีซ่านี่อัดแบบใดก่อนเพื่อ
มันต้อง
เอฟ ซี อยากมาเฮ็ดนำ
กี้เขากี้นี่แล้วเฮ็ดนำกับ